ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาซื้อ เครื่องฉีดยาครับ วันนี้ก็มาซื้อที่ร้านที่จอมพระครับ ตัวนี้ก็เลือกเอาเลยครับ ก็ให้เพิ่นประกอบให้อยู่ครับ
ยกมาเลยเนาะ
ใช้แบตเตอรี่
อะไร แบงค์ยี่สิบ อะไร
ครับแต่ก่อนว่าสิตั้งใจมาซื้อ
ฮะ
ไอ้แบบใส่แบต
อ๋อ
นำให้โยกนำจังซี่ล่ะ ก็เลยว่าเลยบ่มีครับในร้านก็บ่มี
มืดมืด
หมดครับ
ขายของดี
ขายของดีโพด
จ้า บ่พอลูกค้าซ้ำ
บ่ทันลูกค้า
อืม
เอาหมดเลยก็จำเป็นต้องเอาตัวแบต
แมน
อย่างเดียว
เลือกใช้เด้อตัวนี้เปิดรวดเดียว
จ้ะ เออ
ตัวนี้ใช้แบบวิทยุธนินเปิดเปิดค่อยเร่งเบาได้
โอ้เปิด เร่งเบา
เออแล้วแต่เราเดินทัน
เออ
อ่า ตรงนี้จุดชาร์จแบตเตอรี่
ชาร์จ
ค่ะ เชีย นี้จะเป็นอะไรสำรองทุกอย่างที่เขาให้มา ที่ชาร์จ ด้าม ด้ามค่ะ อะไรคะเจ๊ ไม่ อันนี้ อันนี้ยิงโยเวงกับบาน
ฮะ
เรียงเอาเวงปันแน่กับบานแล้วก็ล็อกตู้
เออเว้ย เออ
ถ้ายิงมันจองเวงยิงกับโยจอล็อกวิงอย่าแล้วก็ล็อกตู้ล็อกวิง
ครับ นี่ก็ดึงโยกได้ครับ
จ้ะ
อยากได้ยาวก็โยกได้ ครับมื้อนี้ก็มาซื้อครับมาซื้อ
เดี๋ยวเอาน้ำรองก่อนแป๊บนึง
ซื้อ ซื้อถังเครื่องฉีดยาครับเครื่องแบตเตอรี่ ตอนนี้ก็มาเอาอย่างยี่สิบลิตรครับมันหนัก มื้อนี้มาเอาสิบหกลิตรครับ สิบหกลิตรพอเฮาเฒ่าแล้วก็ เอาตัวยี่สิบลิตรก็หลายโพดคงสิหนักครับ มื้อนี้ก็เลยเอา สิบหกลิตร เอาใส่กำลังเจ้าของครับ ตอนนี้ใส่น้ำ
ใช้น้ำลองดมก่อน
ใส่น้ำลองเบิ่งครับ อืมครับ ฉีดละอองดีอยู่ครับ แม่นปรับปรับได้ออกน้อยดอกแห้งหลายบ่
ค่ะ อ่า เอาแบบละอองแล้วแต่เราเลือกหัว
ปรับได้วะ
ไม่ เมื่อกี้ล็อกยังไม่อยู่ อันนี้ล็อกอยู่แล้ว จ้า อันนี้เราก็เลือกเลยทีนี้ ว่าเราจะเอาหัวไหน อันนี้หัวละอองเนาะ
หัวละออง
นี่เป็นหัวละออง เป็นหัวละออง อันนี้ลองดูหัวกลมดูว่าอันนี้จะออกยังไง ตาหาอะไร นี่
อืม
อันนี้จะได้แรงดันไกล
เออ
อันนี้จะได้ไกล จะพ้นตัวเราเลย โอเคไหมคะ
เออ โอเค
โอเค อ่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะสำหรับงานเบาๆของคนชรา
ครับโอ้ครับพี่น้อง ขายดีครับนี่
ใช้ได้นานใช้ได้นาน
ขายเป็นเป็นเลเป็นท่าครับเบิ่งลูกค้ามารอกันแซวอยู่ครับ
ค่ะ
เป็นร้าน
อืมบ่เป็นหยังมีขายมีขายบ่ต้องย่าน ฝานี่นะ
มีมีอะไรขายนำฟ้ายังแปลก
นี่ฝาฝามีเปลี่ยนมีขายค่ะ นก
ๆตอนนี้ก็ลูกค้าครับหลายครับ
นกเอ้ย นกมันเอาของให้ลูกค้าก่อนเร็ว
อันนี้ก็เป็นซ่อมเครื่องครับเป็นเครื่องเก่า เป็นซ่อม
แม่จะทำยังไงมันก็ไม่ขึ้น ตัวไอ้ตัวนี้ ขึ้นไม่ขึ้น ทำอะไรอาจารย์
อืม
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดเหรอ
หลายคลิปหลายคลิป ครับ อันนี้นี่เป็นเครื่องเก่ามาซ่อมเครื่องมัน นี่เป็นซ่อมเครื่องครับ
ผมไปจอดไว้เป็นปีเนาะ เนี่ยตัวนี้นี่
ตอนนี้ละโอ้ลูกค้าหลายครับเพิ่น
แม่งอะไรที่มาเอาดิน
เพิ่น
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก
ร้านเพิ่นมีชื่อเสียงครับ ขายของดีครับ
สเตนเลสคือ
ของดีมีคุณภาพครับเบิ่งลูกค้า หลายครับ อืมลูกค้าหลาย
ไหนเอาอะไรพี่
ครับตอนนี้ก็ตกลงแล้วครับเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้
เอาแล้วครับ
ว ตาอะไรอยู่ในนี้ครบเลยนะคะ
ครับ
จ้า สายชาร์จตอนนี้ไปถึงเราไปชาร์จแบตก่อนเด้อ ทุกอย่างเราปิดสวิตช์ไว้หมดเลยแล้วเราค่อยชาร์จนะคะอย่าเปิดสวิตช์ใช่อย่าเปิดสวิตช์ชาร์จนะเดี๋ยวมันจะไหม้เครื่อง
อ่า ปิดแล้วก็อ่า
การใช้งาน
สมมุติว่าแบตเสื่อมนี่ก็
ค่ะ แบตเสื่อมก็ที่ร้านมีแบตเปลี่ยนขายค่ะ
เปลี่ยนมีเปลี่ยนเหรอ
ค่ะมีเปลี่ยนแต่เวลาหยุดใช้งานเราต้องเวลาหยุดใช้งานเราต้องแบตมันเริ่มหมดเราก็ต้องมาชาร์จกระตุ้นเหมือนแบตโทรศัพท์นะคะ
อืม
อย่าทิ้งไว้ เราต้องมาชาร์จกระตุ้นเขาทุกครั้งอย่าให้แบตมันเสื่อมเร็ว
อ๋อ
บางคนไม่รู้ก็ไม่ไม่ยอมใช้เลย ปีหนึ่งมาใช้งานอีกทีหนึ่งแบตก็หมดสภาพ
เออ ต้องชาร์จไว้
อ่า ชาร์จไว้เหมือนแบตโทรศัพท์เลย มาเปิดสวิตช์ดูว่าเออถ้าแบตอ่อนเราก็ไปกระตุ้นไว้เลย อืม แกจะเอาเครื่องพ่นหวาน อันนี้ไว้ข้างบนนะคะ ลุงมารถใหญ่เนาะ
รถใหญ่
โอเคเพราะว่าประกอบไว้แล้วได้มาให้
นี่มันมันชื่อร้าน
ร้านนิคมยานครับ
ร้านนิคมยาง
ครับ
อำเภอจำพระ
ขายทุกอย่างครับ
ภาคยาง
ตัดหญ้าพ่นยา
ครับ ลูกค้าหลายเนาะเขา
ต้องกระดาษ
ครับนี่เฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่เจ้าของร้านครับ ตอนนี้เพิ่นก็ว่าจะติดตามให้แหละครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
ยูทูบเบอร์มีคนติดตามแสนกว่าน่ะ
เออ
เนี่ย เออ
ครับตอนนี้ก็ ขายครับโอ้ลูกค้าครับ นี่นี่เป็นเครื่องอะไรเครื่อง
อันนี้เครื่องพ่นข้าวครับ
พ่นข้าว
พ่นข้าวพ่นปุ๋ย
พ่นปุ๋ยโอ้ มีทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
เวลาเลิกใช้นะ
ตัวนี้
น็อตตัวไหนถอดมาได้ถอดมาเยอะๆเลยนะ ถอดมาแล้วก็มาล้างน้ำแฟบ ล้างน้ำเปล่า ผึ่งแดดให้มันแห้งพอมันแห้งชุบน้ำมันแล้วก็ยัดเข้าไปคืน นี่น็อตพวกกันสะเทือนเนี่ยสำคัญต้องถอดมา คุณนี่พวกน็อตพวกนี้ก็ถอดมาล้าง อันนี้ถอดมายากเอาไอ้ขวดน้ำเจาะรูแล้วก็ใส่น้ำแฟบอ่ะเอาแปรงสีฟันเก่าๆล้างหลายๆรอบเอาเอา เพราะปุ๋ยมันเค็มล้างหลายๆรอบตรงเนี้ย อ่ามันจะได้นี่พวกน็อตพวกนี้ถอดมาเยอะๆเลย
แปรงสีฟันถูด้วย
ถอดมาก่อนถอดมาล้างถอดมาล้างก่อน
ว่าก็ว่าถอดมาได้เนาะ
ถอดได้ตอนนี้มันยังถอดได้ถ้าถอดไม่ได้คือทิ้งเอาไว้แล้วมันขึ้นสนิมแล้วมันถอดไม่ได้
แต่ตัวนี้ไม่เกินห้าปีเราต้องเอาไว้เคารพนะตัวพลาสติก
อ่าเดี๋ยวมันจะกรอบ
ตอนนี้ก็ ซื้อพัดลมครับ ใส่มอเตอร์ไซค์คนไป คุณตาเก่งเนาะ ที่มอเตอร์ไซค์มาซื้อพัดลม เขาจะซื้อเครื่องอีก ฮะ
ตัวเก่ามันเสียได้เห็นยังไง ไปเอาไปสองเครื่องแล้วไปพอเขาเครื่องหนึ่งเขาเครื่อง
เออ
อันนี้รุ่นใหม่ด้วย รุ่นใหม่
ครับนี่ก็เบาเปียวครับ เบาเปียวครัวบ้านผมกะ นี่ครับ ครัวบ้านผม เป็นกระซื้อเครื่องเครื่องไม้ครับ ตอนนี้สร้างก็กำลังติดอยู่ครับ
เวลาเร่งเวลาใส่ไปให้มันมีควันออกมาหน่อย
ตัวนี้เปิดน้ำมันแบบนี้
ตัวอันนี้ตัวก๊อกน้ำมัน
ถ้าเปิดอยู่แบบนี้
เปิด
ถ้าปิดเลยครับ
เวลาปิดออกมานี่เวลาเราเลิกใช้งานนานๆอ่ะปิดตัวนี้น้ำมันที่มันคาอยู่นี่เราก็สตาร์ททิ้งเอาไว้ให้มันหมดถ้าไม่งั้นเราก็ไล่ตัวนี้ออก
เปิดน้ำมันออก
เออไล่น้ำมันมันออก
คาบู
ตัวนี้นะ
มันจะมีปัญหาแต่คาบูนะ
ถ้าไม่งั้นลูกลอยมันไหม้นี่นะตา
มีมีหัวไอ้ห้ารูไหมเนี่ย ที่มันเป็นห้ารู มีไหมที่นี่
นี่ไม่มี
ที่ว่ามีหัวห้ารู
ห้ารูมันน่าจะเป็นแบบไอ้แบบแบบมากกว่า ที่เห็นลูกมันมาใส่ไม่ได้หรอก
เป็นแบบนี้เลย
รูมันไม่ได้
แต่มันเป็นห้ารูที่ว่าที่นี่มี
เอ๊ะไม่ไม่ไม่ได้สั่ง ไม่รู้ว่ามันมีเป็นแบบกระดูกงูหรือเปล่า
แบบห้ารูอ่ะ
สองถัง พวกถังแดง
คนไม่รู้อ่ะ คนไม่รู้อ่ะทำยังไงให้มัน ใช้ได้ครั้งเดียว เออ
ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่แหละแต่ว่าไม่ได้ใช้ถังแรงดันหรอกใช้ธรรมดาไปฉีดพวกมะม่วงพวกอะไร
เครื่องเก่าแล้วมันร้อน
มัน
ใช้ชาร์จร้อนก็
มันไม่
มันดับ
มันดับเป็นคอย
ทันใจเลย
ดับแล้วก็
คอย
ไม่ติดอีกเลย
ต้องเปลี่ยนคอยเปลี่ยนอะไร
เป็นคอย
พวกคอยมีแต่พวกคอยพวกคาบูอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ลูกปืนตัวนี้มีไหม
กลับตัวนี้เอาใช้ตัวนี้เป็น แต่ผมก็ชอบใช้แบบกระจายบางทีไปฉีดพวกฮอร์โมนพวกอะไรนะใช้พวกนี่แหละใช้ตัวแบบกระจายมันจะดีใช้พวกเป็นเส้นๆเราไม่ค่อยชอบ
เฮียทำไมไม่เอาหัวห้ารูมา สั่งมาหน่อยนะ
แถวบ้านเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองลองสั่งมาดู
นั่นแหละ มันกระจายมันเป็นละออง
บอก
มันเป็นหัวแบบนี้แหละแต่มันเป็นห้ารู
อืม
เนี่ยมันจะเป็นห้ารู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองลอง
นั่นเลยครับ แต่นั่นแหละพ่นยามันประหยัดเบนซิน เป็นมาสองพัน
สองพันกว่า
นี่เฮียแถมบอก
นี่แถมคุณตาคนละตัว
ตาด้วยตัวหนึ่ง มาด้วยกันเหรอ
ถังน้ำมันข้างในเลยสีจังหวะเดี๋ยวจะไปรับดูแถม
ก็ให้เราด้วย ครับตอนนี้ก็มาจะซื้อ เครื่องฉีดยาครับ ใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้ก็เครื่องไม้ก็ต้องชาร์จก่อน ก่อนไปใส่ ก่อนใส่ก็ต้องชาร์จให้มันเต็มก่อนครับ มาหอดเงื่อนนะครับ เสียบ อันนี้เป็นสีเขียวครับคำเสียบไฟไปครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ แสดงว่าแบตบ่ทันหลายครับ ถ้าถ้ามันเต็มมันจะขึ้น มันจะเปลี่ยนครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราบ่ข้ามโฆษณาด้วยครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆเด้อครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ